วันนี้เรามาทำคุกกี้นิ่มกันค่ะ เห็นเขียวๆแบบนี้ไม่ใช่ชาเขียวนะคะ นี่ค่ะ เนื้อข้างในเป็นช็อกโกแลตด้วยค่ะ ถ้าอยากรู้ว่ามันคืออะไรไปดูกันค่ะ และนี่ก็คือสูตรนะคะ จริงๆแล้วมันก็คือสูตรคุกกี้พื้นฐานปกติเลยค่ะ แต่ก็มีพิเศษเพิ่มเติมมาค่ะ นั่นก็คือผำนั่นเองค่ะ นั่นคือสีเขียวๆที่เราเห็นนะคะ ซึ่งผำเนี่ยบางคนอาจจะเรียกว่าไข่แทน ไข่น้ำ ไข่ผำ หรือไข่ผำน้ำนะคะ ซึ่งก็จะเป็นพืชขนาดเล็กที่สุดในโลกค่ะ สีสันสดใสกลิ่นแล้วก็รสชาติเนี่ยไม่ได้แรงมาก มีโปรตีนสูงเลยนะคะ เป็นวัตถุดิบที่น่าสนใจแล้วก็กำลังเป็นที่นิยมมาแรงมากๆเลยช่วงนี้ค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจวัตถุดิบอื่นๆนะคะ แนะนำคอร์สนี้ค่ะ วัตถุดิบเบเกอรี่หนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะ เนื้อหาครอบคลุมวัตถุดิบเบื้องต้นนะคะ เรียนออนไลน์นะคะ ก็เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ ถ้าสนใจก็สแกนดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ เราไปเริ่มทำขนมกันค่ะ เริ่มจากละลายเนยนะคะ จนให้เนยเนี่ยมีกลิ่นหอมแล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทั้งสองประเภทลงไปค่ะ น้ำตาลทรายแดงทำให้ขนมของเราเนี่ยมีความหอมแล้วก็ชุ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่วานิลลาลงไปค่ะ ใส่ส่วนผสมของแห้งที่ร่อนแล้วลงไปค่ะ คนพอเข้ากันแต่ยังไม่ต้องเข้ากันดีค่ะ แล้วก็ใส่วัตถุดิบสำคัญลงไปค่ะ นั่นก็คือผำนั่นเองค่ะ เติมช็อกโกแลตชิพถั่วหรือผลไม้แห้งตามชอบค่ะ คนให้เข้ากันแล้วก็พักในตู้เย็นข้ามคืนค่ะ เนื้อคุกกี้ก็จะ firm ขึ้นนะคะ แล้วก็ตักใส่ถาดเอาเข้าอบค่ะ ที่เห็นทั่วไปเขาก็จะเอาผำไปทำเป็นไข่เจียวหรือทำเป็นอาหารนะคะ แต่ครั้งนี้ก็ลองเอามาทำขนมดูค่ะ ผลออกมานี่ก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างจะเหมือนคุกกี้นิ่มทั่วๆไปเลยอย่างที่เห็นเลยค่ะ อาจจะตกแต่งอันนี้เป็นธีมฮาโลวีนนะคะ ยังไงก็ไปลองทำกันดูนะคะ ชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์บอกได้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ